สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SKball นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ ฟุตบอลเตะกันมากมายหลายร้อยคู่เลยนะครับบอลวันเสาร์แบบนี้นะครับผมก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมคัดมาเหมือนเดิม สาม คู่นะครับ ผมก็ เน้นๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมอ่ะไปเริ่มที่ คู่แรกก่อนนะครับ ไปดูกันที่ทางฝั่ง ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็วันนี้จะบุกไป เยือนทางฝั่งของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ซึ่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้ตกชั้นไปแล้วนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเล่นแบบ ไร้ความกดดัน มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าด้วยเรื่องของศักยภาพครับ เป็นรองเลสเตอร์อยู่สุดกูเลยนะครับผลงานสวนทางกันมากๆนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์แพ้สี่เกมรวดนะครับผมแล้วก็อ่าเลสเตอร์เนี่ยตรงข้ามนะครับชนะสามเกมติดแล้วนะครับเกมรุกกลับมา ดูดีอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมผมมองมองว่าวันนี้เนี่ย เลสเตอร์เหนือกว่านะครับบุกไปเยือนในด้วยกำแพงที่เปิดมาอยู่ที่ครึ่งควบลูก อาจจะดูแพ้นะครับแต่ยังน่าเชียร์ไปที่เลสเตอร์นะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับไปดูกันที่บิ๊กแมตช์นะครับในเยอรมันนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมก็เป็นบิ๊กแมตช์ของเยอรมันในสัปดาห์นี้เลยนะครับผมก็เป็นสองทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่นะครับดอร์ทมุนด์เป็นจ่าฝูงนะครับหกสิบสามคะแนน ทิ้งบาเยิร์นอันดับสองอยู่ อ่าสองแต้มนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีผลอย่างมากกับการลุ้นแชมป์นะครับถ้าเกิดบาเยิร์นชนะ จะแซงดอร์ทมุนด์เป็นจ่าฝูงทันทีนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ถ้าเกิดไม่แพ้หรือเสมอนะก็จะเป็นจ่าฝูงต่อไปพร้อมทิ้งช่องว่าง มากกว่าเดิมด้วยนะครับผมก็ดูแล้ววันนี้มองว่าน่าสนใจนะครับเรื่องของความพร้อมต่างๆนะครับอาจจะมีปัญหาหน่อยทางฝั่งดอร์ทมุนด์ที่พวก พิเซกพูลิซิช มีการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าทางฝั่งบาเยิร์นก็มีพวกร็อบเบนนอยเออร์ที่ยังไม่ฟิตนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดูดีทั้งคู่นะครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ดูแล้วน่าจะมันหยดเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าวันนี้นะครับ ถ้าเกิดดูจากกำแพงที่เปิดมาต้องบอกว่ามันค่อนข้างแพงนะครับบาเยิร์นต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับตามสถิติที่เปิดมาคือส่วนใหญ่จะชนะได้นะครับแต่วันนี้ผมมองว่าดอร์ทมุนด์เปลี่ยนไปนะครับ พวกเขาจริงจังมากกับการลุ้นแชมป์ในปีนี้แล้วก็นักเตะส่วนใหญ่ก็ถือว่า เล่นโอเคเลยนะครับผิดกับบาเยิร์นที่นักเตะส่วนใหญ่ฟอร์มเริ่ม drop ลงไปนะครับผมว่าวันนี้เป็นบอลสามหน้าครับอะไรเกิดขึ้นได้ผมมองว่าวันนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ไม่น่าแพ้นะครับถึงแพ้ก็ตามกำแพงไม่น่าเกินหนึ่งลูกนะครับเผลอๆมองว่ามุมเสมอมีนะครับผมให้เชียร์ไปที่ดอร์ทมุนด์ละกันนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไปดูกันที่ทางฝั่ง ของ ทาบาร์เซโลนานะครับผมวันนี้จะพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมใน เป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับในศึกลาลิก้าสเปนนะครับผมก็ บาร์ซ่านะครับ ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับมีลุ้นแชมป์ อย่างมากนะครับตอนนี้ทิ้งอันดับสองจะตามอยู่แปดแต้มนะครับผมถ้าเกิดวันนี้ชนะอีกก็แทบจะการตีเลยนะว่าเป็นแชมป์นะครับเพราะว่าแต้มจะห่างไปเป็นสิบเอ็ดแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดตาหมีชนะขึ้นมาก็ถือว่ายังเปิดกว้างอยู่นะครับผมโอกาสในการลุ้นแชมป์เลยผมว่าวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะสนุกแน่นอนนะครับเกมนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยครับเป็นบิ๊กแมตช์ต้องไปบอลสามหน้าอยู่แล้วนะครับบาร์ซ่าอาจจะได้เปรียบกับการเล่นที่คัมนูแต่อย่าลืมว่ามาดริด เป็นทีมที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็มีเกมสวนกลับที่น่ากลัวนะครับ ซึ่งภาคหลังเนี่ยเจอกันส่วนใหญ่นะครับบาร์ซ่าชนะได้มากกว่าจริงแต่ส่วนใหญ่จริงๆจะหนักทางเสมอเยอะนะครับผมก็ดูแล้วนี่มองว่า บาร์ซ่าเองก็ไม่อยากจะประมาทเหมือนกันนะผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเล่นแบบรัดกุม safe safe หน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งเตะเกม กลางสัปดาห์มาด้วยนะครับผมก็ขออภัยเพิ่งจะเตะเกมหนักๆมานะครับก็ดูแล้ววันนี้ผมมองว่าบาร์ซ่า นะครับ น่าจะเน้นผลนะครับผมว่าวันนี้ไม่ไม่น่าถึงขั้นแพ้หรอกแต่ก็อาจจะไม่ชนะนะครับผมยังให้เชียร์ไปที่ตาหมีผมมองว่าวันนี้เนี่ยตาหมีน่าจะดีพอกับการเก็บหนึ่งแต้มได้นะครับ สรุปแล้วนะฮะวันนี้ สามคู่นะครับให้จิ้มไปที่เลสเตอร์นะครับมีดอร์ทมุนด์แล้วก็มีตาหมีนะครับผมเป็นสามทีมเยือนเลยนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ